แนวข้อสอบภาษาอังกฤษระดับมัธยมต้นชุดที่ สี่ มีอธิบายคำตอบเป็นภาษาไทย
ข้อที่หนึ่ง
Can you understand what she is, blank? one. Saying. two. Speaking. three. Telling. four. Talking.
คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง ใช้เมื่อพูดถึงคำพูด หรือเนื้อหาที่คนหนึ่งกำลังแสดงออกมา ซึ่งในที่นี้ถามว่า คุณเข้าใจไหมว่าเธอกำลังพูดอะไร
ข้อที่สอง
They haven't finished their homework, blank. one. Still. two. Already. three. Yet. four. Till.
คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง ใช้ในประโยคปฏิเสธและคำถาม เพื่อสื่อว่าบางสิ่งบางอย่างยังไม่เกิดขึ้น แต่คาดหวังว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต
ข้อที่สาม
He, blank, the football match on T V last night. one. Saw. two. Looked. three. Viewed. four. Watched.
คำตอบที่ถูกต้องคือ สี่ ใช้เมื่อเราดูสิ่งที่เคลื่อนไหว เช่น การดูทีวี การชมภาพยนตร์ หรือการดูการแข่งขันกีฬา เพราะการดูสิ่งเหล่านี้มักใช้เวลานาน และเราต้องตั้งใจดู
ข้อที่สี่
The school is located blank the park. one. Near. two. Next. three. By. four. Nearby.
คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง ใช้เพื่อแสดงตำแหน่งที่อยู่ใกล้กับบางสิ่ง แต่ไม่ได้ติดกันโดยตรง
ข้อที่ห้า
He acts blank a professional chef. one. As. two. Like. three. Similar. four. Same.
คำตอบที่ถูกต้องคือ สอง ใช้เพื่อเปรียบเทียบว่าสิ่งหนึ่งมีลักษณะ พฤติกรรม หรือการกระทำคล้ายกับอีกสิ่งหนึ่ง
ข้อที่หก
The website provides the blank updates on technology. one. Last. two. Latest. three. Least. four. Later.
คำตอบที่ถูกต้องคือ สอง หมายถึง ล่าสุด หรือ ทันสมัยที่สุดในขณะนี้ ซึ่งเหมาะสมกับบริบทที่กล่าวถึงการอัปเดตข่าวสารด้านเทคโนโลยี
ข้อที่เจ็ด
She, blank, a lot of progress in her English class last month. one. Made. two. Done. three. Did. four. Make.
คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง เป็นคำกริยาช่องที่สองของ make ซึ่งใช้ในอดีตและเหมาะสมกับสำนวน make progress ที่หมายถึง มีความก้าวหน้า
ข้อที่แปด
We need the blank story to understand what happened. one. All. two. Whole. three. Exact. four. Real.
คำตอบที่ถูกต้องคือ สอง ใช้ในความหมายว่า เรื่องราวทั้งหมด หรือทุกส่วนของเรื่องราว เพื่อเข้าใจเหตุการณ์ได้อย่างครบถ้วน เช่น The whole story เป็นวลีที่ใช้บ่อยและถูกต้องในบริบทนี้
ข้อที่เก้า
She is searching blank her lost keys in the living room. one. four. two. At. three. In. four. On.
คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง ใช้ในกรณีที่ ค้นหา สิ่งของเช่นในประโยคนี้ searching for her lost key หมายถึง เธอกำลังค้นหากุญแจที่หายไป
ข้อที่ สิบ
I am looking forward, blank, the holidays. One, two, two, four, three, at, four, on.
คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง ใช้หลังคำว่า look forward ซึ่งเป็นสำนวนที่หมายถึง รอคอย หรือ ตั้งตารอ เช่นในประโยคนี้ looking forward to the holiday ซึ่งหมายถึง รอคอยวันหยุด ขอบคุณที่รับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.